สวัสดีนะครับ เพจสมุนไพรรักษาโรคอาการ ไทรอยด์ไซนัสและก็เลือดจางนะครับ สมุนไพรนะครับของเราจัดให้ตามอาการของลูกค้านะครับ ท่านใดมีอาการยังไงนะครับ โทรมานะครับ สอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร 0847492667 นะครับ เราจะจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้านะครับ วันนี้รีวิวเราส่งสมุนไพรหลายตัวเลยนะครับ วันนี้ไทรอยด์2ชุดนะครับ เราจะส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้ไทรอยด์2ชุด แล้วก็สมุนไพรอื่นด้วยนะครับ ท่านใดนะครับที่เป็นไทรอยด์ทุกชนิดนะครับ แล้วก็ไซนัสเลือดจางนะครับ ก็สามารถโทรมาสั่งซื้อกันได้นะครับ นี่นะครับเราขายอยู่ชุดละ 1,000 บาทนะครับแนะนำให้ทานคนละ 3 ชุดนะครับ ถึงจะเห็นผลนะครับ แต่ว่าเราจะทาน 1 ชุดนะครับ สั่งทีละชุด ชุดหนึ่งทานได้ 1 เดือนนะครับ ให้ทานต่อเนื่องกัน 3 เดือนนะครับ ถึงจะหายขาดนะครับ เราแนะนำให้ทานคนละ 3 ชุดนะครับ แต่ว่าท่านใดจะสั่งไปลองทานสัก1ชุดก่อน แล้วก็ ค่อยทานต่อเนื่องก็ได้นะครับ 1 ชุดทานได้ 1 เดือนนะครับ ขายชุดละ 1,000 บาทนะครับ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะครับ สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับที่ 0847492667 นะครับ เรามีเอกสารวิธีต้มสมุนไพร แล้วก็วิธีดื่ม แล้วก็ข้อห้ามต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่เป็น ไทรอยด์นะครับ ไฮเปอร์ไทรอยด์นะครับ แล้วก็ คอพอกตาโปนแล้วก็พวกไซนัสเลือดจางนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ โทรเลยนะครับที่ 084 นะครับ 749 2667 นะครับ สวัสดีครับ
นี่กล้องใส่กล้องใส่
ไม่รู้กัน